ได้รับอาหารมาแล้วนะคะ ก็เป็นสเต็กค่ะแบบเท็กซัสสเต็ก ตัวนี้ตกอยู่ที่ 1,620 เยนนะคะ ก็ได้เนื้อประมาณเกือบๆ2 ขีดเลยนะคะ เนื้อเขาก็ยังแดงๆอยู่เลยค่ะ แล้วเราก็มาจิ้มกันนะคะ กับตัว garlic onion sauce นะคะ แล้วก็ทานกับข้าวของญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบรับประทานเนื้อค่ะ ตัวนี้เขาก็ย่างมาได้พอดีมากเลยนะคะ กำลัง medium rare เลยค่ะ จิ้มซอสเข้าไป แล้วก็รับประทานกับข้าวเข้ากันเข้ากันค่ะ พูดได้เลยนะคะ ว่าตัวฟู้ดคอร์ทที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ อาหารเขาน่ารับประทานไปซะทุกร้านเลยนะคะ อาหารเขาทำมาดีแล้วก็ดูมีคุณภาพ แล้วก็ราคายุติธรรมด้วยค่ะ